สวัสดีค่ะ ดิฉันหมอดูฌานทิพย์ร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เข้ามาพบคลิปในวันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงของท่านที่ได้มาพบเจอกับคลิปคลิปนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงวันวันจันทร์นี้นะคะ วันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงนี้เป็นเกี่ยวดวงเกี่ยวกับความรักซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นดวงกับความรัก คุณจะได้พบรักนะคะ แต่ปัญหาว่าคนรักจะมีหลายคนมีมือที่สามนะคะ ที่จะให้คุณได้เลือกนะคะ คนรักจะมีหลายคนมีมือที่สามให้คุณเลือกไม่ว่าจะเป็นทั้งสาวแรกรุ่นวัยรุ่นวัยหรือว่าวัยผู้ใหญ่นะคะเนาะที่เราจะให้เราตัดสินใจนะคะ เพราะนั้นหรือว่าจะเลือกชายก็เหมือนกันหญิงหรือชายนะคะ มีทั้งวัยรุ่นแล้วก็วัยผู้ใหญ่นะคะ เพราะนั้นเราจะต้องตัดสินใจดีๆนะคะเนาะตัดสินใจดีๆ ถ้าเราตัดสินใจดีๆ เราก็จะได้เจอชายหนุ่มรูปงาม หญิงสาวรูปงาม หญิงสาวที่มีคุณสมบัติดี เป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นคนที่มีทรัพย์สินสลิงคารธนาสารสมบัติบ้านและที่ดิน หรือเป็นชายรูปงามนะคะ จะประสบผลสำเร็จในความรักนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้ถ้าท่านกำลังมองหาความรักอยู่ ท่านก็จะได้พบกับความรักดีๆนะคะ หากท่านอยากสมหวังนะคะ ก็ให้พิมพ์คำว่าน้อมรับใต้คลิปนะคะ ความสมหวังนั้นก็จะเป็นของท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ จากหมอดูฌานทิพย์ร้อยเอ็ดค่ะ